แม่แม่แม่
อืม
หนูหนูยา
เอานมแล้วลูกแล้วเอานมเอาให้น้อง อืม หมี
แม่ ปุ่ม
อืม ลูกโป่ง อ่ะขอให้น้องแล้วให้น้องแล้ว ให้น้อง
น้อง
อืม
กิน
อืมน้องกิน
เนี่ย
กินนมกินนมแล้วลูก อืม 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 กินนมแล้วลูก หยอกน้อง อายตื่นก่อน น้องมาตื่น เออหอมกันหรือยังตื่นขึ้นมาหอมกันหรือยังลูกหอมกันก่อน อืมโอ้ยเสียงหอมไหม โอ้ยโอ้ โอ้ อืม โอ้ โอ้ นั่น อุ้ยทรงผมลองไหม ตึ๊ถึงตึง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  นั่นนั่น เออ เออโอ้โหหัวนอนโอ้ยนอนโกน นะ เออ นอนโกน ตื่นเช้ามา สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกัน เธอกับฉัน หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้นอนโกนโอ้ยอันนี้ก็โกนเหมือนกันโอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคนนอน เก่งจังเลย ตื่นขึ้นมาไม่ร้องเลย โอ้ยห่มผ้าให้พี่ โอ้ย เออเอาพี่ห่มผ้าให้น้องสิ โอ้ยเก่งแท้
ไม่ไม่ no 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 no
โอ้ยนอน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 
no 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 no
ส่งผมลองเลย
no no no
เออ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 
เจ๊
เออแก่
เจ๊
แก่
เอ๊ะอย่ามาด้วย
เออ
อืม
เออ โจโจโจ ห่มห่มผ้า เออห่มผ้า อืม
พ่อเป็นแม่
อืม
เดี๋ยวด้วย
อืม ภาษาเทพ อืม ลองว่า โอ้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 เจ็บขาโอ้ยโอ้ยเจ็บขา อืม วายพี่หลอก เออ อืม